โหถ้าสาย Marketing ถ้าจะเป็นแบบระดับหัวหน้าหรือระดับที่เก่งๆเลยอะครับก็คิดว่าต้องมีทั้ง skill Data Marketing Content เนี่ยต้องรู้ให้หมด สวัสดีครับซันนะครับผมทำงานมาแล้ว สี่ ปี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ครับทำงานเกี่ยวกับสาย Marketing ครับคิดว่าถ้าอยากเติบโตเป็น Manager ก็อาจจะต้องเพิ่มเรื่อง Data เนี่ยแหละครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็น่าจะเป็นเรื่อง Soft Skill ครับก็คือมีการไปดูคลิป YouTube หรือว่าไปลงพวกคอร์สออนไลน์พวกนี้ก็มีครับก็ที่เรียนเลยก็คือจะเป็น FutureSkill ครับ ที่เรียนไปเนี่ยจะมีคอร์ส Data Analytics มีคอร์ส Excel ครับผมคิดว่าน่าจะตอบสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคือคอร์สของ FutureSkill เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นมาก่อนอย่างผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เซียน Excel มาก่อนหรือว่าไม่ได้เคยทำ Data Analytics ก็คือคอร์สพวกนี้เขาจะค่อนข้างปูพื้นฐานได้ครบถ้วนแล้วก็ส่วนใหญ่เอามาปรับใช้กันได้ครับอย่างเช่นคอร์ส Data ก็คือจะเอามาปรับใช้กับการวิเคราะห์ตลาดอะไรพวกนี้ได้ตรงๆเลยครับสำหรับคนที่ลังเลว่าจะเรียนกับ FutureSkill ดีไหมผมว่าคุ้มนะสำหรับผมเท่าที่ผมเรียนมาก็คือตัวคอร์สอะไรเนี่ยครับก็คือพอเข้ามาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพมันดีกว่าที่คิดไว้แล้วก็มีคอร์สให้เลือกหลากหลายมากคอร์สเขาอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆครับอย่างเรียนไปเดือนสองเดือนเนี่ยเขาก็อัปเดตคอร์สใหม่ๆมาช่วงแบบโปรโมชั่นอะไรเงี้ยก็คุ้มครับผมก็ลองมาดูก่อนก็ได้ครับว่ามีคอร์สไหนที่ดูตรงกับความต้องการของเราแล้วก็มาเรียนดูสำหรับเรียนแล้วอัพเงินเดือนได้ทันทีเลยไหมคิดว่าความรู้เนี่ยมันคือเหมือนการสะสมอัปเกรดความรู้เรื่อยๆซึ่งถ้าเราทำนิสัยแบบนี้บ่อยๆครับเราก็มีโอกาสที่จะได้อัพเงินเดือนเร็วกว่าคนอื่นผมซันครับเรียน FutureSkill มาแล้วหกเดือน